ไข่ปู
สวัสดีครับ วันนี้นุกก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกันนะครับไม่ยำเมนูอะไรนะครับ
ไข่ปลา ไข่แมงดา ตัวใหญ่มากตัดท่อนไหมคะหรือว่าตัดแต่หัว ตัดท่อนดีกว่าใช่ไหม เพราะ jumbo size เลยวันนี้ เผ็ดกลางนะคะ ปลาร้าได้ไหม ปลาร้าได้ ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวค่ะหรือสามอย่างเลย เอาข้าวโพดกับ
โพดกับไหลบัว
ข้าวโพดกับ ไหลบัว
สามไข่กุ้งสามไข่กุ้งสดใช่ไหม
สามไข่กุ้งสด มาเร็วได้กินก่อนนะไหลบัวมีน้อยวันนี้ สั่งเยอะแต่ได้ไม่กี่ถ้าสั่งห้าได้สอง สั่งห้าโลได้สองโล ช้อนกี่ชุดจ๊ะ
สามไข่กุ้งสดนะครับ
สองชุด
เรียบร้อยนะครับ
สามร้อยบาทค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
แซลมอนข้าวโพดมะม่วงค่ะ อันนี้ไม่ปลาร้านะคะแซลมอนลูกเต๋า นี่ค่ะ เผ็ดกลาง ฉ่ำๆกันเลยนะคะแซลมอนข้าวโพดมะม่วงกุ้งสด อันนี้แซลมอนข้าวโพดมะม่วง
อันนี้เขาสั่งกุ้งสดด้วยนะ
จ้ามีกุ้งสดอีกหนึ่งชุดค่ะ
อื ม เรียบร้อยนะครับ
นี่เลยค่ะแซลมอนฉ่ำๆเลยนะคะนี่เอฟซี
ครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่จะสั่งหิ้วยำกับคุณนุชรอบที่สิบนะคะสามารถสั่งเข้ากันได้ไปเลยในเพจของนุชหิ้วยะหิ้วของอร่อยในโลกโซเชียลนะคะเพจของคุณนุชนะคะชื่อนี้นะจ๊ะ ก็มากุ้งสดตัวโตๆกันเลย นี่ค่ะ
กุ้งใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่วันนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ
ถ้าให้ลูกค้าทานสะดวกก็ต้องตัดครึ่งให้หน่อยเนาะ
ใช่ค่ะบางคนก็เล่นอย่างนี้เลยนะหงหัวไม่ให้ตัดเลยนะ ให้แกะเปลือกให้อย่างเดียว
เต็มปากเต็มคำ
ใช่ สวัสดีค่ะรับอะไรจ๊ะ
สักครู่นะครับ
เลือกเมนูเลยค่ะ สามารถสั่งได้ตามใจปากตัวเองเลยนะคะเลือกจากวัตถุดิบก็ได้ค่ะ
ดูเมนูตรงหม้อก็ได้นะครับ
เอา ยำมะม่วงกุ้งสุกนะครับ
มะม่วงกุ้งสุกปลาร้าไหมคะ ไม่ล้านะจ๊ะ
ใส่ข้าวโพดนะครับ
จ้ะใส่ข้าวโพดก็ข้าวโพดม่วงกุ้งสุกอะค่ะ อันนี้อันนี้ มะม่วงด้วย นี่ค่ะก็ดูน่าทานขึ้นนะคะผัดพอดีคำ เพราะกุ้งมันจะตัวใหญ่เจ๊จะยัดเยียดอยู่เรื่อยเลย
ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้อันนี้เป็นแซลมอนไข่ปลา แซลมอนชิ้นโตๆ เจ๊หนึ่งก็จะยัดเยียดให้กินปลาร้าอยู่ด้วย แล้วก็ไข่ปลา ช่วงๆกันเลย ไข่แก้
ของพี่ผู้ชายสั่งแล้วนะ
เผ็ดกลางเนาะ อันนั้นเขาเอ่อหมูยอไหลบัวข้าวโพด อุ้ย เกือบไป ชีวิตเปลี่ยนเลยนะถ้าใส่ <laughs> ใจใจไม่ดีเลยเริ่มลูบอกแล้ว เจ๊เจ๊จะแกล้งหนูเหรอ
อยากกินเงาะอะ
จ๋า
อยากกินเงาะ
โอ้แทะกันเพลินเลยแหละ
ของพี่หมูยอไหลบัวเนาะ
เขาเรียกไหลบัวไหมคะ
ไหลค่ะ อันนี้ไม่ใช่สายค่ะ
ไหลนะคะ
ใจไหลต้นอ่อนของบัว
ค่ะ
ถ้าไอ้ม่วงๆอ่ะมันจะเป็นต้นอันนั้นเป็นสาย
สายบัวแล้วมาแกะอีกที
ใช่ ใช่ อันนี้ไม่ต้องแกะ
อันนี้จะอ่อนกรอบนะ
ทานได้เลย อร่อยเวลาโดนน้ำยำแล้วมันจะกรุบกรับเนาะ
เรียบร้อยครับ
เลย
เมนูต่อไปนะครับ
จะเพิ่มจะเพิ่มในนั้นใช่ไหม เพิ่มในเซตเดียวกันก็ได้ลูกเป็นชุดเดียวไปเลย
กำลังดูอยู่ว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดดี กลางๆแล้วกันนะเอาเผ็ดกลาง
โอเค
มันเกินไปแล้ว
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
กุ้งสด กุ้งสด
กุ้ง
หอยแครง จะใส่ปลาร้าให้ซะแล้ว นี่ขาประจำดั้งเดิม รุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ย
อืม
กินจนลูกโตแล้วอ่ะ ต่อไปแล้วก็จะเป็นยาย <laughs> เป็นย่านะ ให้กินไหลบัวครั้งเดียวทำเป็นติดใจนะ มาเร็วได้กินนะ เพราะว่ามีสองโลเองวันนี้หมดเหลือเหลือ เหลือแค่นี่แล้ว เหลือแค่โลกว่าๆแล้วเนี่ย
ของไม่มีใช่ไหม
สั่งห้าโลได้สองโลอ่ะ บางวันก็สั่งสิบได้เจ็ดเงี้ย มันลดลง ต้องสั่งอะไรเวอร์ๆไว้ก่อน
ต้องสั่งเพิ่มไว้ก่อน
นี่เลยค่ะ เขาชอบกินมะเขือเทศแต่ไม่ผ่าลูก
อืม
ครับ ใส่ใส่แฟ้มใส่แฟ้มเดี๋ยวยับลูก
ของหนูใส่มะเขือเทศด้วย
อยากเห็นเขาก็อร่อยอยากกินมากอีก
ไม่หนูชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้ว
แม่ไม่ชอบ
กุ้งตัวน่ากินมาก
เมนูต่อไปนะครับแซลมอนกุ้งสดนะครับ เจ๊หนึ่งประกาศหน่อยว่าหยุดวันไหนนะ
อาทิตย์นี้หยุดพุธพฤหัสนะคะ เอฟ ซี ที่มาจากกรุงเทพมาไม่ได้เจอกันนะ เจอศุกร์เสาร์เลยนะคะ เพราะว่าเขาปิดถ่ายโฆษณา
ใช่เราไม่ได้หยุดเองนะเขาให้เราหยุด
อีกสองวันเขาไม่ได้หยุดเขาบังคับ
ถ้าใครจะมาวันพุธพฤหัสไม่ต้องมานะครับ
นี่ตัดเป็นท่อนให้นะลูกตัวนี้มันใหญ่จะได้ทานง่าย
มาวันศุกร์เลยนะครับศุกร์เสาร์
พอดีคำ
มีถนนคนเดินมาจวบด้วย
เราเป็นผู้หญิงต้องกินแบบเรียบร้อยแบบชาววัง
<laughs>
ได้
ได้
เรียบร้อยมาก
<laughs> ได้
ที่บ้านไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วเสียงจะดังโพกพากนิดหน่อย แซลมอนน่ากิน
สีสดมาก
เด้งมากเลยสดมากสีแดงแป๊ดเลย
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ เจอประเทศเขาอ่ะ เดี๋ยวให้ดูมันมีสองพันหนึ่งมาสองเจ้านี่
กลางกลาง กลาง
กลางๆ สบตาก่อน
เผ็ดมากกินไม่ได้อีกเพราะว่าเจ็บร้อนในอยู่
โอเคจริงๆก็สู้อยู่ใช่ไหมลูก
ใช่แล้วเพราะว่าแม่ก็ชอบกิน
เพราะปกติเพราะปกติบอกว่าแซ่บไง
ใช่แล้ว
วันนี้รู้สึกบอกเผ็ดกลางนี่มันรู้สึกยังไงยังไง มันไม่ใช่
ไม่ใช่หนูเลย
<laughs> ขออีกนิดหนึ่งแล้วสีมันไม่ได้
ได้ได้แน่นอนจริงๆแม่ชอบกินเผ็ดนะ
<laughs>
ใช่แล้ว
อืม จุใจนะมันจุใจกว่าไง
ไม่กลัว
กดใหม่ค่ะ กรอบไม่กรอบฟังเสียงนะคะ
เออ
เอฟ ซี ที่ดูจาก YouTube เขาบอกว่าถ้า เสียงตัดนี่ต้องของเจ๊หนึ่งของแท้ต้องดังอย่างนี้
อืม
แล้วมันดังมันกรอบจริงนะ
เมื่อวานบิวเปิด YouTube เจอคลิปเจ๊หนึ่งด้วย
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้ติดตามใช่ไหม
ย
อืม
ัง
เข้าไปเลยเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel พิมพ์ในช่อง YouTube
ได้อ่ะ
ไหนๆมาแล้วก็บอกซะเลย ติดตามเลยลูกแล้วดูแล้วหนูจะอยากกินทุกวัน
แน่นอนเพราะว่าเมื่อวานหนูนั่งดูแล้วหนูก็แบบว่า
เออแม่มาเหอะวันเนี้ย
แม่ แม่พาหนูไปกินหน่อย
<laughs> แต่เมื่อวานเจ๊หยุดกระทันหันพอดีน้องทำการบ้านยังไม่เสร็จโรงเรียนเปิดไง
อ๋อ
คือเด็กอะยังไม่ได้เรียนไงเวลาย่อความเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงอะเนาะต้องช่วยต้องช่วย Google ก็ช่วยอะไรไม่ได้
เรียบร้อยจ้า
<laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ
สองร้อยบาทค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
กุ้งสดหอยแครง
กุ้งสดหอยแครงนะครับ
สวัสดีค่ะ เผ็ดน้อยนะลูก ปลาร้าได้
เมนูปลาร้าต้องดูหน้านะปลาร้ามาก
ปลาร้าไหมอ่ะ
เอาเหมือนเดิม จะรวมเป็นสามร้อยนะคะ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
รวมสามร้อยเผ็ดเผ็ดนัวนัว
เผ็ดๆนัว
อะไรอ๋ออะไรบ้างนะนี่
ครับ
อะไรบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่มีกุ้งมีหมึก แล้วก็หอยเนี่ยค่ะ
กุ้งหมึกหอย
อะไรบัวรวมรวมสามร้อยนะคะ
อ๋อ เอาพิเศษสามร้อยจากสองร้อยนะ
ครับ แต่เผ็ดเผ็ดนัวนัว
หรือจะเพิ่มกุ้งสดไปด้วยเป็นทูโทนนะอ่าโอเค
ได้ค่ะ ได้
ๆเพิ่มพิเศษนะครับสามร้อยบาท
โอ้ยเผ็ดนัวนัวนะ
แซ่บๆนัวๆ
อันนี้โพดไหลนะลูกอันนั้นน่ะโพดม่วงไหลบัว
เท่าไหร่ครับ
จ๋าร้อยยี่สิบบาทค่ะลูก
วันนี้ผู้ช่วยเราไม่ว่างแล้ววันนี้ <laughs> ช่วยเราไม่ว่างวันนี้
ทำนั่งเอ๋อไปเลย
เดี๋ยวบอกว่า
ผู้ช่วยเราทำกันบ้านนะครับวันนี้ผู้ช่วยเราไม่ว่างนะครับ
กินไหลบัวครั้งเดียวติดเลยนะลูกสาว
เรียบร้อยนะครับ มองหน้าเลย นี่พี่เขาสั่งพิเศษนะครับ สามร้อยบาท
มีเพจด้วยเหรอคะพี่ เพจชื่อ
เป็น YouTube ค่ะ
อ่า
อ๋อเป็น YouTube โอเค
เป็นช่องดูหรือยัง
ยังเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
กดเดี๋ยวนี้เลย
นู่นนู่นได้เลย
หุย <laughs> เหมือนบังคับ
ช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel นะครับ
อ๋อฮะ
เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
โอเค
ที่ฝากระปุกอาจจะมีชื่อไป ตอนนี้มีสติกเกอร์ให้แล้ว
ใช่เห็นอยู่ค่ะ โอเค
นั่นแหละใช้ชื่อนั้นใส่
อันนั้นก็เห็น
channel ข้างหลังนิดนึงแต่ถ้า
โอเคค่ะ
Facebook ก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
โอเค
เพราะเราไม่ได้ทำเพจทำแต่ Facebook ส่วนตัวแต่ให้ติดตามได้
จะได้แชร์ไง ใช่
อนาคตอาจจะมีเพจ
ครับ
<laughs> แต่ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เราทำขายยำด้วยไงเราก็เลย
ทำเลย
เพจแล้วมันตอบช้าไงเราตอบกลัวตอบเขาช้าอะไรเงี้ย
นะ กลับ
เพจมัน
กลับมาต่อแค่หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
เพจเราก็เอาคลิปลงได้
<laughs>
เขาบอกว่าเพจก็เอาคลิปลงได้แต่บางทีเรายังไม่ได้ทำไง
วันนี้กุ้งตัวใหญ่มากนะ
ยังไม่หมดนะคะ
เจ๊หนึ่งลืมใช่ปะ
ใช่เขาเพิ่งบอกแล้วเราก็จะลืมไง กุ้งสดนี้ขออนุญาตตัดครึ่งนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่า เมื่อวานเราเอามาทำกุ้งแช่น้ำปลานะอร่อยมาก
กุ้งสดมาก
อืมเราจะบอกว่าเนื้อใสกิ๊กเลย
นี่ดูสิ
อืม
ตัวใหญ่
อร่อยมากได้มาตรฐาน
นี่
เอ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊หนึ่งต้องใส่เยอะนะ
<laughs>
ใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวเลยนะสามอย่าง
นัวๆนะครับพี่เขาบอก
ยูทูบ
เข้าไปพิมพ์เลยค่ะ ช่อง YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ค่ะ
อืมแล้วก็กด
เจ๊เจ๊หนึ่งใช่ไหม
เราจะเป็นหนึ่งในผู้สามหมื่นคนนั้น
เนี่ย อือฮึ
จะสี่หมื่นแล้วเนาะ
จะสี่หมื่นแล้ว
ได้แสนได้ไว
ให้ปลาร้าเพิ่มอีกหน่อยนึง
แล้วเราก็
เพื่อความนัว
เจ๊หนึ่งใช่ไหม เจ๊หนึ่ง
แซ่บตามปาก Channel ค่ะ
ตามต่อแล้วก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์
เจ๊หนึ่ง
พิมพ์ข้อเจ๊หนึ่งหน้า จะขึ้นแล้ว
แซ่บตามปากใช่ไหม
จ้ะ
ขึ้นไหม
กำลังแป๊บนึง ใส่ชื่ออยู่
เครื่องนี้
วันนี้เพิ่มกล่องสูงให้นิดนึง กันหกนี่มาทันไหลบัวนะเนี่ย
ก็มีแค่นี้ใช่ไหม
เพราะว่าวันนี้ได้มาสองโลครึ่งเองค่ะสั่งห้าได้สองโลเองนะเพราะเดี๋ยวนี้ใช้วันหนึ่งห้าโลค่ะ ห้าโลถึงหกโลเนี่ย
นี่ไง
ขึ้นไหม เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ค่ะ
channel ใส่ข้างหลังนิดนึงก็ได้ค่ะใส่ channel ข้างหลังก็ขึ้น
ไม่ต้องหรอกถ้าถึงว่าเจ๊หนึ่งก็
กูแล้ว
มันขึ้นเหรอ
ขึ้น
ไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นไหม แต่มันมีของเจ้าอื่นด้วยนะคะเป็นของช่องอื่นด้วย
ช่องอื่นมาถ่ายนะไม่ใช่ไม่ใช่เพจเราใช่ไหม
ของเจ๊หนึ่งก็จะเป็นช่องของเจ๊หนึ่งอย่างเดียว ขึ้นไหม
ไม่ แต่ไม่ได้ออก
ใน YouTube นะคะช่อง YouTube
ใช่ค่ะ YouTube
นี่เลยจัดเต็มสาม้ร้อย
โอ
แน่นๆค่ะ
แล้วแต่ว่า
หมึกไข่กุ้งสดกุ้งสุกนะคะหอยแครงค่ะ
ปลาร้าด้วย
ปลาร้าข้าวโพดมะม่วงไหลบัวค่ะ
แล้วมันก็เลยขึ้นแล้วกดไลค์กดติดตาม
อ๋อเดี๋ยวแชร์เดี๋ยวแชร์เดี๋ยวแชร์ได้แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ก็จะเห็นเมนูแบบอลังการอลังการเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
เป็นไงสดกับอะไรนะลูกข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดค่ะ
ปลาร้าได้
ไม่ใส่หอมปลาร้าค่ะ
ไม่ไม่ใส่
ไม่หอมปลาร้าได้ใส่อย่างอื่นได้นะคะยกเว้นหอมแดงนะ
ค่ะ
ของสาวปลาร้าปะจ๊ะ ปลาร้าไหมจ๊ะ ของหนูหมึกไข่ข้าวโพดไหลบัวเหรอ
ใช่ แล้วก็เอายำแซลมอนอีกอันหนึ่ง
โอ้ยไม่พอไม่พอ
อะไรไม่หรอ
ไม่พอไม่เคยพอชุดเดียวเนี่ยมา
กินอันเดียวไม่เป็นเลย
เออ
อืม
พอกินไม่หมดเสร็จใครเนาะ อันนี้เผ็ดปกติป่ะ ส่วนอันนั้นเผ็ดน้อยเนาะ
ไม่ค่ะ
ไม่หอมนะ
ไวมากเลยเจ๊อะ
เขาเล็งไปแล้วแหละ
เล็งแล้ว
ทุกรอบ ทุกรอบกับพี่
ชวนคุย
หนูว่าชินแล้วที่จะบอกเจ๊อย่างนี้ ไม่ทันได้ขูดนะมาถึง พอตั้งร้านเสร็จลูกค้าก็มาเรื่อยๆไงขูดไปแล้วสองหัวแล้ว
ระวังค่ะ
โอ๊ย นั่นไงนั่นไงเอาแบบมั่วใหญ่เลยเอาใหญ่เลยทีนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยัง ยัง
ไปไม่ถูกเลยทีนี้เราห้าม
งง
งง ได้ค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
กุ้งสดไข่ปูปลาร้าข้าวโพดค่ะ
ปลาร้าไหม
อืมตกใจปลาร้าอยู่
<laughs> มีระแวงมีระแวง
<laughs> มีปลาร้าไหมงงเลยดึงกลับทันที
กลับก็ใส่กันไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
ไข่ปูเพิ่ม เพิ่มไข่ปูไข่ปูกุ้งทูโทนเนี่ย ใส่ข้าวโพดมะม่วง
ค่ะแล้วก็ปูม้าข้าวโพดมะม่วง
อืมเหมือนกันทั้งคู่เลยปลาร้าไหม
ร้านไหม
ปลาร้าทั้งคู่โอเค สักครู่นะจ๊ะ ทั้งคู่เลย รอแป๊บหนึ่ง
กี่ชุดแน่
สองชุดชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดหนึ่ง เอาฝาที่ป้าจุมา ฝาใหญ่อะ
ที่พระโต๊ะติดแล้วนะ ยังไงลูกเอาหยิบมาเลย
เออ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
กุ้งทูโทนไข่ปูนะคะ